สาม สอง หนึ่งไปได้ ลุยครับ วู้ ว้าวบินได้เป็นไง ติดทบวงไปอีกนิดนึง <laughs> รู้สึกน่าจะเชิดไปนิด รอดไหม โอ้ หงายขึ้นอย่างนี้หงายขึ้นอย่างนี้ ตอนลงยังไงฮะ สวัสดีครับ อยู่กับ PojzPlaza ในเกม จี ที เอ วี นะครับ วันนี้ก็อยู่กันใน offline mode เหมือนเดิมนะครับ สำหรับน้องๆที่ถามกันเข้ามานะครับ ว่าทำไมช่วงนี้พี่พศไม่ค่อยเล่นออนไลน์เลยนะครับ ตอนนี้ก็ตอบได้คำเดียวสั้นๆนะครับว่าเบื่อครับผม <laughs> คือตอนนี้ออนไลน์มันแบบว่าทำมาเป็นร้อยคลิปแล้วครับ แล้วก็มันประกอบกับว่ารถในออนไลน์มันไม่ค่อยอัปเดตด้วยตอนนี้นะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ยังไงก็กลับไปเล่นออนไลน์แน่นอน เดี๋ยวตอนนี้ขอเล่นเล่น mod ในออฟไลน์สักพัก เดี๋ยวพอเบื่อยังไงก็กลับไปเล่นออนไลน์กับ The Gang กันอยู่แล้วนะครับ หรือว่าถ้ามีอัปเดตใหม่ๆเนี่ย รับรองว่าได้ดูแน่นอนนะครับ เอ้า เดี๋ยววันนี้เราจะมาแต่งรถกันเหมือนเดิมนะครับ รถที่เอามาในวันนี้ขอบอกว่าเป็นรถสุดแรงอีกคันหนึ่งนะครับ แรงจนเกินคำว่าซุปเปอร์คาร์ไปแล้วนะครับ นี่เลยรถที่ผมเอามาแต่งในวันนี้ เอา <laughs> เดี๋ยวสะดุดขอบกระเบื้องเลยฮะ แม่ เอาโดดลงโดดลง อ่า นี่ครับ รถที่เอามาในวันนี้ เอฟ วัน ครับ หรือว่า Formula วัน นั่นเองนะครับ มันเป็นรถแข่งในสนาม ในสนาม Formula วัน นะฮะ คือมันเกินคำว่า ซุปเปอร์คาร์ไปแล้ว คันนี้นะครับ เทคโนโลยีอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยรู้สึกว่าจะโดนยัดเข้ามาใน Formula วัน ก่อนนะครับ เพื่อแข่งขันชิงแชมป์ความเร็วกัน อ่า Formula วัน นี่ขอบอกว่าเท่าที่อ่านมาเนี่ย มันเป็นกีฬาที่แพงที่สุดในโลกด้วยนะครับ แล้วก็เจ้ารถคันนี้ เป็นของมีจริงๆนะ เป็นของทีม Red Bull นะครับ นี่กระทิงแดง โลโก้สวยมากครับ แปะอยู่บนรถรอบคันเลยแหม สุดยอดเลย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่า เอฟ วัน คันนี้ ในเกมเนี่ย มันจะแรงสู้ในชีวิตจริงได้ไหม ในชีวิตจริงเนี่ยความเร็วเขาแข่งกันอยู่ที่ประมาณ คือเอาง่ายๆเลยประมาณ สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปอะครับ เคยมีสถิติทำได้ถึง สี่ร้อย กิโลเมตรด้วยนะ อันนี้ผมไม่ลง detail มากแล้วกัน เดี๋ยวใครสงสัยอะไรก็ลองลอง search Google เป็นข้อมูลเพิ่มเติมดูนะครับ มา เดี๋ยวมาดูรถกัน อันนี้ขอบอกว่าผมไปลงเสียงมาด้วย ฟังเสียงนะ <laughs> ไปลง mod เสียงมาครับ เอาเสียงของไอ้เจ้าเครื่อง Honda คราวที่แล้วเนี่ยมาลง เฮ้ย เดี๋ยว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  <laughs> ยกล้อทำไม โอ้ แตะคันเร่งนิดเดียวถึงก็ยกล้อเลยฮะ แม่ วิลนั้นเขาวิ่งหนีทำไม เดี๋ยวไม่ต้องหนี ไม่ต้องหนี หนีทำไมฮะ แม่สาวๆนี่วงแตกเลย หนีทำไมหนีทำไมฮะ <laughs> ชักชัก ชักชัก ชัก โอ้สาวๆวงแตกเลย มาเดี๋ยวมาดูความเร็วกันครับ อู้เดี๋ยวรู้สึกจะ burn ไม่ได้นะผมจะ burn ซะหน่อย burn นิดเดียวนี่มันเล่นยกล้อเลย ไปลงสนามโอ้โห ไวมากครับเกียร์หนึ่งนี่ล่อไปร้อยเจ็ดแล้วอะ โอ้โหเกียร์สองล่อไปสองร้อยกว่าเดี๋ยวนะ แม่มันแรงไปไหมครับ อืมโอ้โห ชนทีนี่แบบว่าปลิวอะเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวค่อยๆขับ ไหนดู first person สิมีอะไรไหม พวงมาลัยยังกับไอ้นี่เลย จอยจอย Xbox เอ สังเกตมีตัวเลข ตัวเลขอยู่ที่อยู่ที่ ไอ้ตรงแผงคอนโซลด้านหน้าด้วยนะครับแต่ว่าตัวเลขมันไม่เคลื่อนไหวมันทำหลอกไว้ ไปครับออกตัว โอ้โห อืม แรงจริงครับคุมยากเหมือนกันนะเนี่ย เหยียบแป๊บเดียวไปสองร้อยกว่าแล้วอ่ะนี่เกียร์สองนะครับ อุ้ย จริงๆผมต้องเอาเข้าไปอู่ไปแต่งไปแต่งดูก่อนนะว่ามันแต่งอะไรได้บ้างแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเราค่อยไปเข้าอู่ได้ รู้สึกว่าเดิมๆนี่มันก็แบบว่า โคตรแรงแล้วนะครับ มารู้สึกจะเลือกเส้นทางผิดอันนี้มันเป็นเส้นทางแบบว่าขับชมธรรมชาติไงทางเลี้ยวมันค่อนข้างจะเยอะ เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเราย้ายไปถนนโล่งๆดีกว่าครับ ทางแถบนี้ไม่ค่อยเหมาะกับ เอฟ วัน เท่าไหร่ มาเดี๋ยวเราไปแต่งกันที่ อุบลนะครับอุบลราชธานี มาพร้อม ทำไมไม่มีรถเลยผมไปกดอะไรไว้หรือเปล่า นั่นไงไปใส่ No Traffic เอาไว้ อ่ะมาดูกัน สาม สอง หนึ่ง ไปเลยครับยกล้อโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแรงเกินเอาใหม่ ไป ผมว่าคลิปนี้นี่คงไม่ต้องกดเทอร์โบแล้วล่ะฮะแรงขนาดนี้ สองร้อยเจ็ดสิบครับ สองร้อยแปดสิบ สองร้อยเก้าสิบ สามร้อยแบบสบายๆครับ เพิ่งจะเกียร์สองนะครับ โอ้อย่างนี้แล้วเอาสนามที่ไหนให้เขาวิ่งเนี่ยแรงขนาดนี้ ว้าว อืม สะใจเลยครับคันนี้ <laughs> น้ำเดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย เรดบูลลงน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปทางนู้นไปทางนู้น แม่ เอาใหม่ เรดบูลกลายเป็นเรือไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปทางนู้นก่อน โอเคกลับมากันอีกรอบครับหลังจากลงไปเล่นน้ำมาแก้ร้อนฮะ โอ้โหสองร้อย สามร้อย ผมว่าถ้าถนนยาวกว่านี้ผมว่ามีแต่สี่ร้อยอะคันนี้ นี่สามร้อยกว่านะครับอยู่เกียร์สาม แต่ถนนมันหมดก่อนไงพอถึงช่วงเลี้ยวความเร็วมันก็ตกเฮ้ยเดี๋ยวเบรกเบรก เบรกทีถึงกับปัด
You got lucky, buddy.
โอเค มาถึงอู่เรียบร้อยนะครับมาเดี๋ยวไปดูกันว่าเจ้า Red Bull คันนี้แต่งอะไรได้บ้างเข้าอู่ได้ไหมอ้าวสุดยอดเข้าได้ด้วย มา
What can the best mechanic in L S do for you?
โอ้ทำไมมันแต่งได้แค่นี้ครับมีอยู่แค่สามรายการเองอันนี้อะไรเอ่ย ไฟ โอ้ ยังมีไฟอีกนะโอ้ไฟมันซ่อนอยู่ในผมมองไม่เห็นโอเคจัดซีนอนไป แล้วก็ อันนี้อะไรครับอันนี้ไฟ layout ครับ layout ด้านใต้ท้องรถจัดไป neon layout แล้วก็ neon color เอาเป็นนี่ดีกว่า backlight ชอบมากครับ โอเค แล้วก็ไปที่อันนี้ป้ายทะเบียนป้ายทะเบียนไม่มีนะครับไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะแล้วก็ล้อครับ ล้อเปลี่ยนไม่ได้เอาใส่สีล้อก็ไม่ได้ยางไม่ได้กันกระสุนมีอยู่ให้อยู่แล้วนะครับ โอเค แต่งได้แค่สามรายการนะครับ อย่างอื่นรู้สึกว่ามันจะเต็มอยู่แล้วเนี่ยสังเกตค่า status Top Speed Acceleration Traction นี่เต็มหมดเลยยกเว้นเบรกนะครับเบรกไม่เต็ม เพราะถ้าเบรกเต็มนี่มันจะไม่สมจริงอะมันจะเหยียบปุ๊บแล้วแบบเบรกเลยอะมันจะดูแบบ มันจะดู ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับ มาเดี๋ยวมาซิ่งกันต่อ สรุปว่าคันนี้คือไม่ต้องแต่งอะไรนะครับ แค่แบบไปเพิ่มไฟใต้ท้องรถมาอย่างเดียว เดี๋ยวลองถนนเส้นนี้กันดูครับ ซัดยาว ไปเลย มารอบนี้รู้สึกว่าการจราจรจะกลับมาคับคั่งเหมือนเดิมนะครับ โอ้โห แรงจริง โอ้ เฮ้ย เข้าโค้ง เข้าโค้ง เฮ้ย <laughs> ปาดเล็กน้อย เข้าอุโมงค์ครับ แม่ผมว่าพวกนักแข่งฟอร์มูล่าวันนี่ร่างกายเขาต้องพร้อมจริงๆนะครับ ไม่งั้นไม่น่าจะขับรถแบบความเร็วสูงขนาดนี้ได้ โอ้โห นี่ขนาดขับในเกมยังยังเอาไม่อยู่ฮะ อย่าไปอย่าไป ติดเทอร์โบไปดิ <laughs> ธรรมดายังจะไม่รอดอยู่เลยยังจะไปติดเทอร์โบ ไม่ลองไม่รู้ครับ ไปเลย เฮ้ย แม่ขับไปลุ้นไป วู้ มันครับ มันมากครับว้าว เสียงอย่างลั่น วู้ โอ้สุดยอดความเร็ว ว้าวเว้ย เฮ้ยรถติดรถติด รถติด ยังไปได้อยู่ โอ้โห เข้าเขตเมืองครับต้องเบาหน่อยรถเยอะ เทอร์โบไป เฮ้ย เฮ้ย <laughs> แม่จนได้ ช่วงนี้เดี๋ยวมาทดสอบความเร็วนะครับแข่งแดกทางตรงครับ เดี๋ยวเรามาหาคู่ต่อสู้แบบว่า รถแรงๆกันหน่อยดีกว่ามีคันไหนพอจะสู้เราได้บ้างไหมเท่าที่มองด้วยสายตาแล้ว น่าจะไม่มีคันไหนแรงๆเลยครับเฮ้ยแต่อันนี้แบนชีหรือเปล่าวะ น่าจะใช่นะครับ ผมว่าแบนชีนี่น่าจะแรงสุดในในแก๊งนี้ละคันอื่นไม่ค่อยมีอะไรครับ แม่มีแต่รถจ่ายกับข้าว <laughs> มีแบนชีสองคันฮะ แดะ <laughs> หมั่นไส้ยืนขวางทางชนซะเลยไป ถึงตาเราลงสนามแล้วหรือเปล่าทำไมมีสัญลักษณ์ขึ้น มา ได้หมดครับได้หมดถ้าสดชื่น ใช่ไหมใช่เราเปล่า โอเคน่าจะใช่ครับแต่ผมไม่ได้ท้าคันนี้นี่นาทำไมมันจับคู่ให้แล้วเนี่ย อ้าวได้หมดครับ เดี๋ยวเดี๋ยวต่อให้ก่อนเลยต่อให้ก่อนต่อให้ก่อนต่อให้ก่อน นี่ยกล้อ <laughs> โอ้นี่ขนาดต่อให้แล้วนะ แหมความเร็วนี่แบบ คนละเรื่องกันเลยฮะ ใสๆครับ เอาใหม่เอาใหม่ขอแบนชี You won นะชนะใสๆ ขอแบนชีหน่อยจ้า อยากลองอยากลองของแรง อยู่ไหนเอ่ยนี่ไง มาแบนชีเจอกันหน่อย Hello แบนชี กดท้าไปครับเรียบร้อยเดี๋ยวรอคิว เอ้า ตัวเธอทำไมถึงยืนสูบบุหรี่แม่ไม่ดีเลยครับ ระหว่างรอเดี๋ยวเดี๋ยวทดสอบยกล้อก่อน จริงๆจะ burn กันมันไม่ให้ burn <laughs> มันไม่ให้ burn ได้แต่ยกล้อเล่น อีกรอบอีกรอบ <laughs> เอารถกระแทกหน้าให้ ยังอีกยังอีก ยังยืนสูบบุหรี่อีก <laughs> มาตาผมแล้วล่ะ โอเค ลงสนามได้ พร้อมรบครับ เดี๋ยวผมต่อให้ก่อนเลยฮะ บัญชีนี่ไม่น่าจะคณามือผม พร้อมรบ ปล่อยตัวไปได้ครับ โอเค ไปเลยยกล้อตามไปติดๆว้าว <laughs> โอ้โห แซงหายครับว้าว แม่ คงไม่ต้องแข่งต่อแล้วครับ ขนาดบัญชีนี่แบบว่าไม่ใช่ระดับแบบ คือบัญชีที่อยู่ในระดับสูงแล้วนะฮะ เจอรถฟอร์มูล่าวันเข้าไป หงายเลยตัวอะไรตัวอะไร เดะ
Should have heard me coming.
โอ้ไปขับเล่นกันต่อครับ แม่รู้สึกฟอร์มูล่าวันพอมาทางออฟโรดแล้วรถจะกระเด็นกระดอนนะครับ ช่วงล่างนี่ไม่ไหวเลย ยางก็ไม่มีดอกด้วย ยางมันเหมาะกับ ยางมันเหมาะกับไอเนี่ย ทางเรียบอะ อุ๊ย อันนี้ร้านขายน้องหมานี่นะ เดี๋ยวไปดูก่อนมีน้องหมาอัปเดตมาใหม่หรือเปล่า มีอะไรใหม่ๆบ้างไหม
Welcome.
โอ้แมวครับ <laughs> มีแมวมาให้ มีอะไรอีกไก่ แม่และใครอุ้ยสกูบี้ยังอยู่เหมือนเดิม นี่ อันนี้อันนี้นี่นะ ชื่ออะไรนะ ตินตินกับสโนวี่เออ ซื้อเสือดีกว่าซื้อเสือมา
Okay, there it is.
เสือชื่ออะไรดี เสือชื่อหนึ่งของสาม มาออกมา แม่รู้สึกว่าพอซื้อเสือมานี่ คนจะหายหมดเลยนะครับ ไม่รู้ตกใจกลัวอะไรกันแค่เสือตัวเดียว <laughs> คนหายหมดเลยอ่ะโอ้ยนู่นนู่นนู่นมีคนอยู่เดี๋ยวไปทักทายกันหน่อย ตามมาเสือ เออตามมาตามมา รู้สึกไม่ค่อยตามด้วยนะ มานี่มานี่ทางนี้ทางนี้ เออวิ่งแล้ววิ่งแล้ว อุ้ย อุ้ยดีกันหมดเลยเอาเว้ยเอาเว้ย เอาเว้ยคนเบือกบวกเสือเอ้า <laughs> เอาเอ้ยฟื้นขึ้นมาใหม่ฟื้นขึ้นมาใหม่เฮ้ยอย่าลุมดิอย่าลุมดิ เฮ้ยโอ้โหเล่นปืนวะ เล่นปืนเหรอ แม่บังอาจทำเสือข้า โหไอเสือน้อยนอนเลย เอาเว้ยฟื้นเว้ยเฮ้ยเสือจัดการมัน โอ้ยพี่เสือโดนยิงโอ้โห พี่เสือจัดการมัน เสือวิ่งหนี <laughs> ดีเลย ชักไปซะแม่ อุตส่าห์ซื้อเสือมาตั้งแพงไม่ช่วยอะไรเลย นี่แน่บังอาจยิงเสือ นี่แน่ อุ้ยกระสุนต้องชาร์จก่อน แอบวะแอบวะออกมา นี่แหละอุ้ยไม่โดน ออกมายัง มามอบ อุ้ยไม่โดนสงสัยไกลเกินรัศมีฮะ แม่ต้องเล่นปืนโหดนี่แน่ แปะเดียวพอหลับเลย ช่วงนี้เดี๋ยวเรามา ตามหา stunt jump กันครับผมรู้สึกว่ามันจะอยู่แถวๆนี้นะครับเดี๋ยวขอหาแป๊บหนึ่ง น่าจะไม่ไกลจากตรงนี้เท่าไหร่ครับ โอเคนี่ไง มาถึงกันแล้วฮะจุด stunt jump เดี๋ยวขอตั้งหลักก่อน อ่า สูดหายใจแป๊บ อ่า มาพร้อม เอฟ วัน stunt jump ง้อ สาม สอง หนึ่งไปได้ ลุยครับ วู้ ว้าวบินได้เป็นไง ติดทะบวงไปอีกนิดนึง <laughs> รู้สึกน่าจะเชิดไปนิด รอดไหม โอ้ หงายขึ้นอย่างนี้หงายขึ้นอย่างนี้ตอนลงยังไงฮะ เฮ้ย อุ้ย โอ้ ลงไปดูน <laughs> แด่ <laughs> แม่กระโดดไกลไปไหมเฮ้ย มา มาต่อกันที่จุดที่สองครับ จุดนี้นี่หลายคนอาจจะ ไม่ค่อยสังเกตนะครับ จริงๆมันเป็นจุดสตันนะฮะตรงนี้ มันไม่มีสะพานอะไรบอกเลย มา ก้อนหินข้างหน้านี้ครับ ที่เราจะกระโดดกัน สาม สอง หนึ่ง ไปเลย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งยกล้อ ไปเลยครับ วู้ฮู้ ว้าวเฮ้ย เอียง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  เดี๋ยว <laughs> เอียงมากไม่ดี เดี๋ยวหงาย โอ้โห บินแบบนี้ ขึ้นฟ้าไปเลยดีกว่าไหม เฮ้ ไปไหนวะน่ะ รู้สึกจะแรงเกินที่ต้องการนะครับ มันจะเข้าอาคารร้างอยู่แล้วน่ะ แด่ <laughs> โอ้โห เฟลฮะ ไม่ผ่านแม่ เอาละฮะ คุณผู้ชมก็สนุกสนานกันพอสมควรนะครับสำหรับการแต่งรถ Formula วัน นะฮะ คันแรกที่ผมเอามาแต่งนะครับ ความเร็วนี่ขอบอกว่าโคตรเร็วนะฮะ เร็วสุดตั้งแต่แต่งรถมาแล้วมั้ง ตั้งแต่แต่งรถในออฟไลน์มานะ คันนี้รู้สึกจะโดนจูนความเร็วไว้สูงมากเลยนะครับ นะ ถ้าเกิดว่าชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันไว้เพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆในทุกๆวันนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ มา เดี๋ยวส่งท้ายครับ กระโดดลงแรมข้างล่าง เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> ยังไม่ทันเอาเลยพุ่งออกมาซะงั้น เอาไหนๆก็มาแล้วไปเลย ซัดยาวครับ โอ้โห เร็วมากครับ มา โอ้โห แรมนี่อย่างสูงเลยนะ ตอนนี้ความเร็วไปที่ สามร้อยเจ็ดสิบ แปดสิบ ครับ สี่ร้อยไหม ไม่ สี่ร้อย ครับ สามร้อยเก้าสิบสาม กระโดดกันครับ ไปเลย สาม สอง หนึ่ง วู้ฮู้ ตีลังกาโชว์ไปหนึ่งที ว้ายังไม่อยากล่วงครับ เทอร์โบหน่อย โอ้โห เทอร์โบแล้วบินได้ต่อ นี่ นี่นี่นี่ขับกลางอากาศ โอ้ โอ้โห สุดยอดแห่งรถ